สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ คาเฟ่นี้มีชื่อว่าเนโกะเอลมอนคาเฟ่ คนที่หลงใหลไปกับสไตล์ญี่ปุ่นต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับผม ไปเชิญรับชมกันได้นะครับ
It's a cold feeling, man, I'm feeling cold, and it's that old familiar feeling, the feeling of getting old. And it's that train rolling, coming down the line.
เราเดินเข้ามานะผมก็จะเจอเจ้าแมวสีฟ้าเนี่ยนะผมก็ขยับขวามานิดนึงก็จะเจอกับทางเข้าไปโซนร้านอาหารนะผมก็มีป่าไผ่แบบนี้เลย นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะผมก่อนเข้าไปโซนร้านอาหารนะผมขยับเข้ามาด้านในก็จะเป็นโซนสั่งอาหารนะผมแล้วก็มีจุดรอคอยอาหารนะผมก็ เป็นห้องแอร์นะผมก็เย็นสบายครับ ต่อมาบริเวณรอบนอกนะผมก็เป็นโซนมีน้ำตกนะผมมีปลานะครับผมในน้ำผมแล้วก็มีสะพานสีแดงตรงโน้นนะครับผม เดินมาอีกนิดนึงแล้วหันกลับไปนะผมบริเวณมุมมองก็เป็นแบบนี้นะผม ก่อนที่เราจะเข้าสวนนะผมเราก็ต้องซื้อของกันก่อนนะผมก็ซื้อเป็นชาเขียวมัทฉะมานะครับผมนี่เลยครับผมหน้าตาแบบนี้เลยครับ ต่อไปผมก็จะเดินไปตรงสะพานสีแดงนะครับผม นี่ครับฉากต่อไปก็แบบนี้เลยนะผมเดินออกไปทางซ้ายเท่ๆนะครับผม นี่เลย เดินถึงสะพานแล้วนะผมเดี๋ยวไปถ่ายรูปบนสะพานกันนะครับ นี่นะผมพอถึงกลางสะพานแล้วเราก็โพสท่าแบบนี้ได้เลยครับ ต่อมาก็ลงสะพานนะผมแล้วเลี้ยวขวานะครับ แล้วเราก็เดินตรงต่อไปเรื่อยนะครับผมเพื่อกลับไปยังจุดเดิมนะผมจุดเริ่มต้น อันนี้ก็เป็นโซนด้านหลังนะผมก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับผมประมาณนี้เลย ออกมาด้านนอกครับผมก็จะมีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็เช่าชุดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน พอเข้ามาในร้านนะผมก็จะมีของมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตากระเป๋าของเล่นของใช้อะไรก็มีหมดเลยนะผมชุดเช่าก็มี นี่ผ่านกระจกก็เล่นกับกระจกหน่อยนะผม มีแผ่นป้ายขอพรด้วยนะครับผมอันละ100นะครับผมแล้วก็มีไอ้นี่นะผมใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมให้หน่อยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย